Tell me what you're looking for.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะ ภาพรวมในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2567 จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 16 ธันวาค่ะ ถึงวันที่ 14 มกรานะคะ ส่วนคนที่เทียบดวงรู้ลัคนาตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ย้ำกันก่อนการทำนายครั้งนี้ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลยนั่นก็คือความคิดแล้วก็การกระทำของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวปิ๊งจะหยิบไพ่ขึ้นมาทั้งหมด 12 ใบนะคะ มาดูกันว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 โอเค มาดูกันนะ ดูภาพรวมกันสักหน่อย รอบนี้ลงคลิปช้าไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ดูกันตั้งแต่ใบแรก ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอ้โห ยิ่งเป็นไพ่ใบแรกเป็นใบนี้เนาะบอกความรู้สึกไม่ถูกกันเลยทีเดียวอะแต่เอาเป็นว่าให้เข้าใจตรงกันก่อนนะคะว่าอย่าไปซีเรียสนะคะ รับแต่พลังงานดีๆ รับแต่พลังงานบวกๆร่วมกันนะคะ ตั้งแต่ใบแรกนะกลุ่มคนธาตุไฟชาวลัคนาราศีธนู อาจจะเป็นช่วงที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะไอ้คำว่าอึดอัดเนี่ยหมายถึงอะไรในเรื่องของความคิดในเรื่องของอิสระต่างๆนะคุณจะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เวลาตอนที่เราคิดหรือว่าอยากจะริเริ่มทำอะไรเนี่ยมันดูไม่ค่อยราบรื่นหรือไม่คล่องตัวเท่าไหร่ เช่นบางคนอยากจะมีรายได้เพิ่มนะคะอยากจะทำอย่างอื่นเพิ่มแต่ติดเงื่อนไขของเวลานะคะหรือว่าบางคนอยากจะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าในเรื่องของงานแบบนี้อาจจะกินเวลาเรามากเกินไปทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเป็นอิสระได้อย่างที่ตัวเราต้องการนะคะคนเราเนี่ยถึงแม้จะมีเงินนะ มองถึงใน part ของการมีเงินนะถ้าเกิดคุณมีเงินแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่มีในเรื่องของอิสระในเรื่องของการใช้เวลาในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยตัวเองอย่างแท้จริงแบบเนี้ยมันก็ต้องแบบคิดเนาะแล้วก็ปรับสมดุลนะคะให้ดีแต่เอาจริงๆนะปิ๊งมองว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องที่คุณเนี่ยสามารถที่จะ มานั่งทบทวนนะคะว่าจะต้องการนะคะอะไรกันแน่ในชีวิตหรือเป้าหมายอะไรที่เป็นเป้าหมายหลักในชีวิตอะไรที่เป็นเป้าหมายรองนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของตำแหน่งกัมมะเอาเป็นเดือนนี้ ไม่รู้ที่ผ่านมาเจออะไรบ้างนะคะแต่ว่าในเดือนนี้มันขึ้นมาก็คือมองในแง่ดีโอเคทำงานราบรื่นนะคะแต่ว่าไพ่ราชินีใบนี้อีกมุมนึงมันหมายถึงตัวแทนของความเป็นแม่ตัวแทนของความเป็นผู้ให้นะคะอาจจะมีคนเข้ามาปรึกษานะคะหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีน้ำใจนะคะไปช่วยเหลือช่วยงานคนอื่นจนกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยต้องแบกรับนะคะ เกินไปหรือว่าทำนอกเหนือเกินหน้าที่ถึงแม้จะเป็นหน้าที่ที่คุณมีความรู้สึกดีคุณรู้สึกยินดีแบบนี้แต่ ให้มองตัวเองเป็นหลักก่อนโฟกัสตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปโฟกัสอย่างอื่นนะคะที่ไม่อยากให้โฟกัสในเรื่องอื่นมากหรือว่าเอาปัญหาของคนอื่นเข้ามาเนี่ยเพราะว่าในเรื่องของตำแหน่งกดุมภะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการเงินในเดือนนี้ยังคงไม่โดดเด่นนะคะยังอึดอัดอยู่รายรับรายจ่ายเท่ากันนะคะหมุนไปได้ไหมหมุนได้นะคะอ้าวขยายนิดนึงแล้วกันดูสิสุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านไปได้นะช่วงนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงทีนี้สิ่งที่มันจะมีปัญหาหรือการเงินที่มันจะติดขัดหรือจะสะดุดเนี่ยมันอาจจะสะดุดประมาณช่วงสัปดาห์แรกนะคะก็คืออาจจะเป็นช่วงวันที่1ถึงวันที่7หรือว่าวันที่1ไม่เกินวันที่10หลังจากนั้นไปทุกอย่างจะลงตัวมากขึ้นนะคะก็สามารถที่จะหมุนเงินได้แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่าการใช้จ่ายบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของภาระอะไรบางอย่างที่คุณไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งใจว่าจะต้องเสียอาจจะต้องเสียตรงนั้นแต่อะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องจ่ายแน่นอนต้องวางแผนดีๆนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนค่ะมาดูกัน เพื่อนดีมีคุณภาพนะเอาจริงๆเพราะว่าตำแหน่งในเรื่องของเพื่อนเกี่ยวกับในเรื่องของแวดล้อมเนี่ยนะคะเวิร์ดคำมันขึ้นมาว่ากลองใจนะคะคือตัวคุณเองเนี่ยเปิดรับทุกคนนะไม่ได้ปิดรับคนใดคนหนึ่งแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้ว่า ควรจะทำตัวแบบไหนหรือว่าเพื่อนคนนี้มีลักษณะแบบไหนแล้วคุณปรับไปตามนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าในเรื่องของการปรับตัวในเรื่องของแวดล้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะคะเรื่องบางเรื่องคุณอาจจะคุยกับกลุ่มนี้ได้เรื่องบางเรื่องคุณอาจจะคุยกับอีกกลุ่มนึงได้มันก็เป็นในเรื่องของลักษณะการจัดวางเพื่อนนะคะที่ดีเอาตรงๆนะคะในเรื่องของตำแหน่งแวดล้อมเนี่ยไม่มีผลเสียอะไรเลยนะส่วนใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นหลักแต่ว่าที่มีขยายเพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งวินาศก็คือในเรื่องของความทุกข์ใจ มาดูกัน พอเรามาดูในเรื่องของความทุกข์กายทุกข์ใจไพ่มันขึ้นมาว่ากงกรรมกงเกวียนมันชัดเจนเนาะ คุณอยากได้อะไรคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงคุณจะต้องแก้ไขแบบนั้นนะคะหรือแม้แต่บางคนนะคะที่ บอกว่าเราพยายามละนะคะแต่ว่าอยากจะให้ทบทวนนิดนึงว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรที่มันผิดพลาดหรือเปล่านะคะปิ๊งไม่ได้บอกให้คุณแบบนับถือนะคะหรือว่ารักษาศีลตลอดเวลาถือศีลห้าได้ทุกวันมันไม่ได้แล้วเนาะแต่เพียงแต่ว่าให้คุณรู้เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการกระทำเรื่องไหนใดๆก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณทำดีสุดท้ายคุณจะได้ดีคุณจะเอาตัวรอดได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำไม่ดีสิ่งนั้นก็จะสนองคืนกลับมาด้วยเช่นเดียวกันทุกๆอย่างมันเชื่อมโยงเกี่ยวกับตัวคุณทั้งนั้นนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับใครแล้วก็ตำแหน่งของที่บ้านเนี่ย ดูสิ บ้านบรรยากาศดูค่อนข้างที่จะอึมครึมนิดหนึ่งนะคะถามว่าอยู่บ้านแล้วสุขกายสบายใจไหมสุขกายสบายใจแต่ในระหว่างเดียวกันนะพออยู่บ้านติดบ้านมากเกินไปคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับห่อเหี่ยวนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบ เรารู้สึกเหมือนกับมันเหนื่อยๆมันไม่ค่อยมีพลังใจ ก็ต้องดูในเรื่องของเพื่อนนะคะเพราะว่าในเรื่องของเพื่อนเนี่ยจะสามารถที่จะฮีลใจหรือทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นได้ในระหว่างเดียวกันค่ะตำแหน่งเกี่ยวกับในเรื่องของไอเดียนะความคิดนะการทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันขึ้นมาสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นคุณก็จะมีไอเดียนะคือถึงแม้อยู่บ้านคุณอาจจะคิดนั่นทำนู่นทำนี่คุณมีไอเดียในเรื่องของความคิดต่างๆเพิ่มขึ้นแต่ปัญหามันคือ ไพ่มันไม่ได้ขึ้นมาว่าคุณจะลงมือทำหรือเปล่า เพราะว่าขึ้นมาว่าไอเดียคุณดีแต่คุณไม่สามารถที่จะจัดสรรเวลาได้คุณไม่สามารถที่จะ บริหารเวลาได้หรือนะคะในเรื่องของการคำนวณอะไรต่างๆแล้วมันดูแล้วมันมีอุปสรรคเกิดขึ้น มันเกิดมาตั้งแต่ใบแรกแล้วอะนะคะก็ไม่เป็นไรค่อยๆประคับประคองกันไปนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งอริจริงๆตำแหน่งอริไม่น่าห่วง ไม่มีอะไรมาก ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะมีคนที่ไม่ชอบคุณอะไรคุณก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเพื่อนเก่าคนที่รู้จักมานานนะคะแต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะให้วางใจได้เลยแล้วก็ตำแหน่งความรักนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยความรักถือว่าดีนะคะคุณอาจจะมีการปรับความเข้าใจมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะมีการสื่อสารกันมากขึ้นแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยกลับมาหวานชื่นนะคะส่วนคนโสดนะเรามาดูกันสิ คนโสดจะมีอะไรเกิดขึ้นนะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์แนวโน้ม แน่นอนนะคะเจอแน่นอนแต่เจอนะคะจะเรียกว่าเป็นความรักที่ดีก็คงไม่ใช่คุณจะเจอคนที่ถูกใจคุณจะเจอคนที่ตรงสเปคแต่ว่าเขาคนนั้นเนี่ย มันเวิร์ดคำว่าจับปลาสองมือเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะคะหรือว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วแบบนี้ทำให้คุณมีแนวโน้มนะคะในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน ก็ลองวางแผนดีๆนะชาวลัคนาราศีธนูคุณเก่งอยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะขึ้นอยู่กับคุณทั้งนั้นแต่อาจจะหวั่นไหวไปบ้างเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันก็แบบดันตรงจิตตรงใจเป็นไปอย่างที่เราคิดเป็นไปอย่างที่เราต้องการซะเหลือเกินหรือพูดง่ายว่าเจอชายในฝันนางในฝันคนที่ตรงสเปคนะคะส่วนสุขภาพค่ะยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะออฟฟิศซินโดรมอาการปวดกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเกณฑ์อุบัติเหตุสำหรับคนที่ออกกำลังกายให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการออกกำลังกายนะคะการเดินทางราบรื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าดูแล้วในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เดินทางไกลไปไหนเท่าไหร่นักส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่เดิมๆเพราะตำแหน่งสุภะเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาส่งเสริมเท่าไหร่นะสุภะก็ขึ้นมากลางๆนะขึ้นมาว่าโอเคอาจจะ ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้เดินทางไปไหนแต่ว่ายังมีคนเข้ามายุ่งกับคุณหรือว่ามีในเรื่องของสังคมที่มันหลากหลายมากขึ้นไหมอันนี้ใช่นะคะตำแหน่งนี้จะแทนค่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยถ้าเกิดมองไปในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องกลับมารักษาศีลกลับมาดูแลใจนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการสร้างเกาะกำลังนะเกาะบุญอะไรก็แล้วแต่ พิจารณาเองนะลองคิดดูคือ มันแล้วแต่มุมมองแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าตัวคุณเองเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะปิ๊งมองว่า อาจจะต้องมาปฏิบัติหรือทำอะไรเดิมๆที่ก่อนนั้นคุณเคยทำเช่นบางคนเคยสวดมนต์มานานนั่งสมาธิมานานเว้นล้างลาไปนานก็ให้กลับไปทำตรงนั้นนะคะส่วนตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือในเรื่องของตำแหน่งลาภะนะคะเกี่ยวกับโชคลาภมีไหมอ้าวอันนี้ชื่นใจแน่นอนนะคะเพราะว่าตำแหน่งโชคลาภเนี่ยขึ้นมาว่ามีนะคะโชคลาภจะมาจากไหนทะเบียนรถแน่นอนนะคะแล้วก็สื่อนำโชคของคุณนะคะบอกแล้วทะเบียนรถนะคะอันดับ1อันดับ2ก็คือว่าจะมีคนที่อายุน้อยกว่าหรือไล่เลี่ยกับคุณเนี่ยเป็นสื่อนำโชคแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าสำหรับไพ่เลขนำโชคนะคะที่ปิ๊งจะหยิบให้เนี่ยทั้งหมด3ใบนะคะที่จะมีทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขรองเนี่ยจะมีอะไรบ้าง1 2 3โอเค5 6 7นะคะ5 6 7ตามนี้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นแต่ถ้าเกิดเป็นเลขรองก็คือจะมีเลข4กับเลข2ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูส่วนใครนะคะที่ฝากอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ใครที่ติดตามกันเรียบร้อยแล้วก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah.